นี่กด WS ขึ้นลง อ๋อ เอ้ย ถ้ามันยิงปืนออกมาได้เนี่ย ใช่เลย เป็น game ยิงพวกอุกกาบาตเครื่องบินเหมือน game สมัยก่อนแน่นอน อุ้ย อุ้ย ดาวเคราะห์น้อยมาหรือไงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย อุกกาบาตเต็มเลย เฮ้ย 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 ถ้าโดนเราเนี่ย ถ้าโดนต้องตายแน่นอนเลยอะ น่าจะวันช็อตอะ ก้อนหินใหญ่พวกเนี้ย อ่ะ หลบหมดแล้ว แล้วไงต่อ เฮ้ย โอ้ย เมเด โดนฟ้าผ่า เมเด เครื่องกำลังจะตกแล้ว เมเด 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 เออ นี่มันดาวอะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีเพชรพลอยเต็มเลย เดี๋ยวนั่นมัน ดวงดาวอะไรวะนั่นน่ะ แตกเป็นเสียงๆเลย โอ้ย แต่ที่แน่ๆตอนนี้ยานของเราตกแล้ว เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ทุกคนดูหัวเราดิ หัวแตก อากาศออกซิเจนมันต้องหมดดิ แล้วตัวละครก็เหมือน Among Us เหมือนจริงๆเลย โอเค กด spacebar เพื่อจัมป์เดินไปต่อ อะไรเนี่ย ดาวมันมีประติมากรรมแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ ถือว่าเป็นการต้อนรับแขกที่ดีเลยนี่หว่า เฮ้ย นี่มัน ผีหรืออะไรวะนั่นน่ะ ผีเหรอ เฮ้ย นั่นมันหลุมศพ อึ๊บ อ้าย แค่นี้มัน easy อึ๊บ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันบ้านหรือว่าอะไรวะเนี่ย เอ้า ทำไมมันเข้าไม่ได้ เอ้า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ ไม่ได้อะ อ๋อ อ๋อ โอเค เราจะต้องดันก้อนหินนี้ไปวางไว้ ทำยังไง เมื่อกี้เห็นก้อนหินขยับ อ๋อ ต้องกดชิป อ๋อ กดชิปแล้วกดเดินเพื่อที่จะผลัก โอ้โห เพราะว่าต้องกดอะไรหาตั้งนาน โอเค โอเค รู้วิธีเล่นละ โอเค ไปกันต่อเลย โอ้ นี่มันอะไรวะเนี่ย ไม่มีเอเลี่ยนเลยเหรอ พวกนายไปไหนกันหมด แล้วนี่มันแสงไฟอะไรกันเนี่ย หรือว่าให้เรากดปุ่ม อ๋อ โอเค เอื้อ อ๋อ อ๋อ เราต้องบังคับยานนะครับผม ก็ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แค่ภาพเนี่ยมันก็ขยับได้แล้ว สามารถบังคับได้อีก อันนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะเนี่ย แล้วไงต่อ จะให้เราทำอะไรต่อเหรอ เอ้า อ๋อ อันนี้คือเรื่องความเป็นมานะฮะว่าเราตกมาบนเกาะนี้ได้ยังไง พอหลังจากตกมาแล้วนะฮะ เราก็เจอพวกสัตว์ประหลาด กำลังจะเข้ามาโจมตีเราและเราจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด มาดิน้อง สามแขนพี่ก็ไม่กลัวหรอก มาสิ เอาเข้ามา เราต้องอาศัยจังหวะเข้าไป ไม่ได้เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เรียบร้อย โอเค ยังมีอีกตัวนึง อ๋อ อันนี้เป็นแม่กุญแจ โอเค พังแล้วเรื่องไงต่อ อ๋อ จบแล้ว อ๋อ จบแล้วเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย งง <laughs> โอ้ย ออกมาแล้ว เอ้า พระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย โอ้โห พวกมรกตพวกนี้มีแสงออร่าออกมาด้วยเหรอเนี่ย โอ้ น่าเก็บเอาไว้ใช้ที่บ้านเนี่ย <laughs> เอ้ย อย่าคิดมากมันเป็นแค่ game โอ้ อะไรวะเนี่ย จะให้เราพาไปไหน โอ้ย พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหลือบไปทั้งตาอะไรเนี่ย มันคืออะไร เอ้า กดเปิดได้ด้วย อ๋อ มันเป็นต่อสายไฟ โห ทำมาเป็น game เลยเนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร game แบบเนี้ยถือว่า ยังง่ายๆสำหรับผม โอเค โอเค ไป อะไรล่ะ ง่ายพอดีเลย โอเค เรียบร้อย ไปกันต่อเลยพวก สวัสดีเพื่อน ให้แก้อีกแล้วเหรอเนี่ย แก้อะไรกันนักกันหนากัน ใช่เหรอวะเนี่ย มันไม่ใช่นี่หว่า มันไม่ใช่ โอเค ต้องเป็นวิธีนี้ โอเค เรียบร้อย ว่าแล้วต้องทำจากด้านล่าง <laughs> เหมือนเป็นการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ยังไงก็ไม่รู้เลย โอ้ย จะมืดแล้ว เราต้องรีบก่อน โอ้โห ยังให้มีต่อนี่อีกเหรอเนี่ย รอบนี้ไอตัวจุดนั้นมันไม่มีแล้ว มีแต่ขีดอะไรก็ไม่รู้สารพัด โอเค เดี๋ยวเราจะลองทำสูตรเหมือนเดิมนะทุกคนว่า สูตรนี้มันยังจะได้ผลไหม เฮ้ย เดี๋ยว ต่อจากด้านล่าง ขึ้นด้านบน โอเค เฮ้ย มันได้ไหม ไม่ได้ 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 โอเค เราต้องเชื่อมต่อแบบนี้มันก็ไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยว มันยังไงกันแน่ อ๋อ ลองไปจากด้านบนดิ น่าจะได้อยู่ โอเค โอเค มันก็ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยว แล้วมันให้เราต่อยังไงอ่ะ เฮ้ยได้แล้วโอ้โห ทำมั่วๆอยู่ๆก็ได้เฉย โอ้มาแล้วเครื่องมาทำงานแล้วโอเคกระโดดถ้ากระโดดพลาดน่าจะตกไปตาย โอ้ ดูเหมือนว่าด้านล่างนี้จะมีลาวาด้วยนะ ให้กระโดดเหรอโอเคกระโดดไปแล้ว เกือบตกไปแล้ว นี่มันป่าเห็ดไม่ใช่เหรอหรือว่าป่าดงดิบวะเนี่ยหวังว่าคงจะไม่มี ผีอย่างเราโผล่มาแถวนี้หรอกนะ จะให้เดินไปไหนเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมใต้เห็ดมีแสงโผล่ออกมาด้วยอ่ะหรือว่าเป็นเห็ดชนิดที่ว่าเรืองแสงได้โอ้ เหมือนโคมไฟ มันไม่ใช่เห็ดแล้วแบบนี้มันเป็นเห็ดประหลาด โอ้โหอะไรวะเนี่ยแต่ว่าสวยอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด อยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้า อ๋ออันนี้เราสามารถบังคับได้ด้วยอ๋ออันนี้เป็น มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะทุกคน โอ้สวยเฮ้ยผีหลอก อ๋อนั่นไงทางที่เราต้องไปใช่ไหม ไม่นึกว่าจะได้สัมผัสแบบในมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยนะทุกคนนี่ลาก่อนพวกพูดผีวิญญาณทั้งหลายลาก่อน เฮ้ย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  โอ้ ไอเครื่องจักรนี้มันกำลังทำร้ายพวก พูดเหรอเฮ้ยติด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 แย่แล้วแย่แล้วหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยเฮ้ยติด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  โอ้โหโอ้โหเข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้แล้วอ้า โอ้โห ล้มตายกันเองเฉยเลย เอา มีบั๊กด้วย <laughs> หนีก่อนช่างพวกมันแล้วมันจะตายยังไงก็ไม่สน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะเข้าใจเนื้อเรื่องมานิดหน่อยแล้วนะฮะว่า เหมือนมนุษย์เราเนี่ยบนโลกเนี้ยสร้างเครื่องจักรแล้วก็ไปทำลายดาวดวงอื่นแล้วไม่ใช่ทำลายดาว ทำลายดาวไม่พอนะฮะทำลายสิ่งมีชีวิตด้วย โอเคดูเหมือนว่าเรื่องที่ผมพูดมาน่าจะถูกนะ เพราะลักษณะเมื่อกี้มันเป็นเครื่องจักรยังไงก็ไม่รู้แฮะ อะไรเนี่ยบูชายันอะไรกัน นี่มันชุดอวกาศไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย <laughs> เราจะกระโดดกันทำไม หรือว่าให้เราใส่ชุด ใช่ไหมก็ไม่ใช่มันเป็นรูปปั้น อ๋อให้เราร่วมบูชาด้วย โอเค Q Space Bar โอ้ให้เต้นตามไอ้พวกนี้ E อ๋อ ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้สีเหลืองๆเนี่ย มันขึ้นเต็มหลอดชุดของมันนะฮะ spacebar โอเค รอบสุดท้าย สุดไหม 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 สุดด้วย เอ้า ยังไม่สุดอีกเหรอ อ๋อ นี่ไง เนี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว อ้าว อ๋อ พนมมือไหว้ ทำไม เฮ้ย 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 โห ประตูมิติ ขอบคุณครับทุกคน ผมได้กลับบ้านแล้วสินะ กลับได้ยัง อยากไปซื้อข้าวมันไก่แล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย เครื่องจักรอะไรวะเนี่ย เต็มเลย ลุกขึ้นมา อาจจะเป็น ที่มนุษย์นะฮะ ที่วางเครื่องจักรแล้วทำลายโลก ไม่ใช่โลกเรานะฮะ โลกของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ย เป็นฝีมือของมนุษย์ อ๋อ ดูเหมือนว่าจะต้องการหาเพชรเพื่อสร้างหอทำลายแน่นอน ระวังรถไฟเด้อ ระวังรถไฟ พวกนี้นี่ เข้ากันอย่างไม่ระมัดระวังกันเลยเนาะ โอเคไปต่อ สงสัยเราจะต้องหาวิธีทำลายไอ้พวกนี้ซะแล้วสิ เฮ้ย อ่ะ ดัน รู้เลยว่าไม่ต้องให้ดันแน่นอน ถ้าวางขวางขนาดเนี้ย
In their tongue, he's Dovahkiin, Dragonborn.
เออ โอ้ยเพิ่งลืมสังเกต โอเค รอบนี้ไม่มีพลาด โอเค ไปต่อ มีคนบังคับหรือเปล่าวะเนี่ย หยุดขุดกันได้แล้วมั้ง โลกมันจะพังก็เพราะพวกแกเนี่ยแหละ ไอ้เครื่องจักรเอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีผู้บุกรุกหรือไงวะเนี่ย ต้อนรับแขกไม่ดีเลยนะ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เราต้องรีบวิ่งไป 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 อ๋อ เราต้องแอบ ต้องแอบ โอเค โอเค ไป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  อึ๊บ เฮ้ย เกือบไปแล้ว จะกระโดดกันทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ทันว่ะ ไม่ทัน เอ้ย ชิบ อ๋อ เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว กระโดด เฮ้ย เฮ้ย อายา อะชืบ อ่ะ แล้วก็ไปต่อ อีกนิดเดียว อ้าย เกือบ รีบไปกันเร็วๆสิ เออ นั่นแหละ หลบ หลบก่อน หรือว่า อ๋อ บังคับปุ่มได้ด้วย บังคับไงอะ ต้องกดอะไร อ๋อ กดปุ่มบังคับ WASD นี่เอง อ๋อ อย่างนี้ โอ้โห โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ ชึบ มา เฮ้ย ไม่ได้ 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 โอเค จังหวะนี้แหละ วิ่ง ทันไหม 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 โอเค ทัน ปิดสวิตช์ทันละ เอาเฮ้ย มีแสงโผล่ออกมาเต็มเลย เอาเดินตามเราด้วย เอาพอใครเอา กลายเป็นเพลงแดนไปละ เอาทุกคน เดินตามเรามา ทำไมเนี่ย อ๋อ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อ๋อ อันนี้คือพวกเรานะฮะ